หมดแล้ว
จะมีข่าวนี้แหละครับ
<laughs> โอเคเพราะฉะนั้นปรบมือให้กับทีมงานของตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครของเราด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะแล้วก็เชิญ
เราผมในนามของสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครท่านนายกณัฐวุฒิเอกจุลภาสนะครับแล้วก็ในนามของคณะกรรมการสมาคมผู้สื่อข่าวทั้งหมดขอบคุณนายกจิ้วขอบคุณแมวดำที่ประสานงานขอบคุณสุเมธไทยรัฐขอบคุณน้องเล็กและก็ทุกคนที่ประสานงานกับท่านผู้การ
ค่ะ วันนี้เห็นว่าลงทะเบียนไว้มากันเยอะมากมายเกือบร้อย
นะฮะ ครับ
เจ็ดสิบเก้าคนปรบมือให้กับตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณน้องๆทุกคน
และ เพราะฉะนั้นในวันนี้จะเริ่มพิธีต่อไปก็ขออนุญาตเป็นแบบ
นะฮะ
กันเองเนาะเหมือนพี่น้องเหมือนพี่น้อง
กันเอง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 
ดังนั้นประธานในพิธีในวันนี้นะคะก็ต้องขออนุญาตจะเป็นใครไปไม่ได้
ครับ ฮะ
นะคะจะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านพลตำรวจตรีสามารถศรีสิริวิบูลย์ชัยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ครับ ครับขอเสียงปรบมือให้ผู้การด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญเลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตได้เห็นหน้าเห็นตาฟังเสียง <laughs> ปกติทุกวันก็มีแต่ผลงานนะฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะวันนี้
มีแต่แถลง
แล้วก็รวมถึงเพื่อนตำรวจของเรานะครับ วันนี้ก็เป็นวันเอ่อเป็นวันสวัสดีปีใหม่ นะครับแม้ว่าจะเลทมานิดนึงแต่ด้วยว่า พี่น้องผู้สื่อข่าวก็ดี ตำรวจก็ดีล้วนมีภารกิจงานที่ต้องรับใช้สังคม ดูแล ให้สังคมสมุทรสาครของพวกเราเนี่ย เอ่ออยู่เย็นเป็นสุขเป็นไปด้วยความราบรื่น ภารกิจของพวกเราเนี่ย เยอะ นะครับพวกเราทราบกันดีโดยเฉพาะผู้สื่อข่าวเนี่ยจะเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นเงาตำรวจ ตำรวจไปไหน มีเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็จะตามเรื่องจากตำรวจเนี่ยแล้วเอาไปขายได้นะครับ ในในในส่วนนี้มันก็ขายได้จริงๆอ่ะ นะครับ เอ่อในส่วนนี้นะครับเราคงต้องมาปูมันนิดนึงตำรวจก็มีหน้าที่จะต้องดูแลความสงบเรียบร้อย ทำให้บ้านเมืองสงบสุขในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวของพวกเราก็เป็นกระบอกเสียงให้กับตำรวจ ให้กับประชาชนสร้างสรรค์สังคมให้มันอยู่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 เย็นเป็นสุขอีกตอนนี้ ผมผมมาอยู่ที่นี่ก็ร่วม จะสี่เดือนละสามเดือนครึ่งเกือบสี่เดือน ผมก็พบบรรยากาศที่ดีนะครับ ผมผมอยู่มา ไม่ไม่น้อยกว่าเจ็ดแปดจังหวัด นะครับอยู่กรุงเทพก็มี ไม่คบไม่เคยพบบรรยากาศที่ผู้สื่อข่าวกับตำรวจ จะเป็นกันเอง ผู้สื่อข่าวไม่ค่อยมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีความ รัก แล้วก็เชื่อมั่นในตำรวจเหมือนพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร นะครับอันนี้ผมผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าเท่าที่ควรก็ได้แต่นั่งวิเคราะห์ว่ามันเป็นจังหวัดเล็กๆทุกฝ่ายได้รับทราบนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็ทางเฮียก้อแล้วก็พรรคพวกของพวกเรา งานในวันนี้นะครับที่จัดขึ้นแล้วก็สำเร็จได้นะครับก็ด้วยความร่วมมือของของท่านรองผู้บังคับการทุกๆท่านช่วยกันนะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับ แล้วก็หัวหน้าสืบสวนหัวหน้าป้องกันปราบปรามแล้วก็จราจรตำรวจทุกๆคนนะครับในทั้งสี่สถานีแล้วก็หนึ่งกองกำกับการสืบสวนช่วยกันจัดงานในวันนี้ขึ้นนะครับก็ขอให้พวกเราช่วยปรบมือให้กับงดงานที่ช่วยกัน จัดงานในวันนี้นะครับไอ้ส่วนผมเป็นแค่คนคอยบอกว่าเฮ้ยช่วยจัดหน่อยแล้วช่วยมาสนับสนุนหน่อยบอกแค่นั้นเองนะครับช่วยคิดแล้วก็ช่วยบอกนะครับ
ค่ะ
ก็คงคงไม่อยากเอาหน้า <laughs> นะครับก็ก็ขอให้พวกเรานะครับออยู่ด้วยกัน รู้รักสามัคคีแล้วก็เดินไปด้วยกันอย่างที่เราเคยเป็นนะครับ อย่างที่เคยเป็นก็คือรักกันต่อไปนะครับก็
ค่ะแล้วเพราะว่าประธานฝ่ายตำรวจเนี่ย
ครับ
มาอยู่ตรงนี้แล้วนะอ้าวเพราะฉะนั้นต้อง
ครับ พี่
นี
ถ้าไม่ใส่แว่นนี่ตัวปลอม
่นะคะ ขอเรียนเชิญมอบไมค์เลยค่ะเชิญค่ะ
ฮะ เอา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 มา
อ่าอ่าอายุคู่กันเลยดีกว่ายุ
ครับก็ ขอ เอ่อกราบสวัสดีท่านผู้การ
ครับ
ท่านผู้การจื้อครับ <laughs>
ไปแอบเอาไม้ได้ยังไง
เออท่านรอง
ผมชื่อสามารถ
ท่านรองผู้การนะครับ เอ่อและท่านผู้กำกับเอ่อทุกๆสถานีนะฮะตลอดจนเพื่อนเพื่อนผู้สื่อข่าวทุกคนนะฮะ วันนี้ก็ผม ในฐานะเป็นตัวแทนของเพื่อนผู้สื่อข่าวนะครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้การและคณะ นะข้าราชการตำรวจนะที่มอบไมตรีจิตน้ำใจไมตรีให้กับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะรางวัลมาก ไม่มีการเอ่อเลือกที่รักมักที่ชัง นะท่านผู้การที่ผ่านผ่านมาทุกท่านก็น่ารักทุกท่าน บอกตรงๆแหมเข้าได้กับทุกคนครับท่านเป็นกันเองนะฮะกับสื่อทุกคนพูดแบบลูกทุ่งได้เลยไม่ต้องอะไรมากมายมีอะไรว่ากันตรงๆใช่ไหมครับผมชอบการทำงานของท่านนะฮะแล้วคน ผู้บังคับบัญชา ใต้ใต้ผู้บังคับบัญชาของของท่านนะก็น่ารักทุกท่านนะครับ ก็โอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะฮะที่มอบสิ่งดีๆให้กับพวกเราสื่อมวลชนจังหวัดสมุทรสาครซึ่งพวกเราก็เช่นกันครับก็จะขอทำหน้าที่ด้วยความ สุจริตนะฮะไม่มีการเอ็นเอียง
พอดีเราได้รับเกียรติจากท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็สมาคม
ครับ
อะไร เยาวชน
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เยาว
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้ทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวก่อน อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยคิด
ครับ
ว่าเนี่ยสำหรับคนที่พลาดรางวัล
ครับ อ่าครับ
เราจะให้ รางวัลพิเศษ
ครับ
แสดงความสามารถแต่ต้องมีความสามารถไง
ได้ ได้ครับ
นาน
เผื่อคนตกรอบแล้วผิดหวังกลับบ้านเนี่ย
โอเค ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ก็ให้มีความสนุก
เรียกว่า อ๋อต้อง
จะ
ได้ครับ
มีมาแลกกันนะคะอะไรคะอ่
แสดงยังไงเออเฮ้ย
ได้ครับ
า
ไม่ไม่ไม่มีของฟรีในโลก
มีไหมคะหรือว่าต้องมีแต่โอ้ ต้องมีเงื่อนไขนิดนึงต้องมี
ได้ครับได้ครับ
ไอ้ที่ตรงนี้เนี่ยผู้โชคดีไปแล้ว
เงื่อนไขนิดนึง อ่า
อ่าครับ
มันก็ต้องมีผู้ที่มีความสามารถไง
ขอขอ ขอ
เพราะ
โอ
อนุญาตท่าน
ฉะนั้นนะ
เค
ผู้การครับ
คะขออนุญาตเชิญ
ครับได้ครับได้
ขออนุญาตท่านผู้การนิดท่านท่านผู้การเนี่ยเป็นชาวจังหวัดราชบุรีแต่
อ๋อท่านคนราชบุรี
คราวนี้คราวนี้ท่านผู้การมันมีปัญหาอยู่นิดหนึ่งครับ นักข่าวของเราเนี่ย มันมีนักข่าวราชบุรีอยู่หลายคนเหมือนกัน แล้วมีการขู่มาแล้วด้วย
ครับ อ่า
บอกว่าวันนี้ถ้านักข่าวราชบุรีเขาไม่ได้รางวัลเนี่ย มีปัญหาเขาบอก
ไม่เดี๋ยวไปให้คุยไปไปนั่งโต๊ะรองอดุลแล้วกัน
เออ
มีตัวตายตัวแทนนะคะมอบมอบมอบต่อเลยมอบต่อ
อันนี้ญาติหลังบ้านเลย
เออ
เลยเพราะฉะนั้น
ตำรวจราชบุรี
สมาคมแล้วอดีตนายกแล้วก็ท่านประชาสัมพันธ์ไปเลย
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะได้ค่ะแต่ว่าก่อนจะลงจากเวที
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้การมอบสักห้ารางวัลก่อน
มอบมอบสักห้ารางวัลหน่อย
มอบรางวัล
ขอขอขอเชิญ
ก่อนได้ไหมคะนายคะอ่าขอจับรางวัล
จับรางวัลก่อน
ขอขอขอรายชื่อด้วยครับขอกล่องครับโอเคประเดิม
มอบก่อนเลยประเดิมก่อนเลยห้ารางวัล
จับรางวัล
อ่าจับก่อนเลยค่ะนายคะ
อ่า เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ให้ผู้การมอบสักห้ารางวัลเดี๋ยวเออ
ห้ารางวัลเอาเรา นายอยากแจกอันไหนก่อนคะ
ไม่เออ
ไอ้ไอ้แจกนี่มัน
เอา เอาธรรมดาก่อน
แจกนี่มัน
รู้จัก
แล้วแต่แล้วกันอย่าให้มันมาเปลืองเวลาบันเทิง
ทีมงาน
ไม่เป็นไรครับ
ทีมงานมาเลยค่ะทีมงานมา
อยากให้มีความสุข
ทีมงานทีม
ทีมงาน
มากกว่า
งานขอรางวัลธรรมดาสักห้ารางวัลก่อน
มาทีมงานมา ขอรางวัลธรรมดาก่อนห้ารางวัลอ่ายกมาห้ารางวัล
เออยกมาห้ารางวัล เออ ขอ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 เจ้าหน้าที่กองบังคับการเอ่อจัดมาเลยครับให้ผู้การ
เออ
อ้าวเอารางวัลไหนดีรางวัลไหนดี
มอบเอารางวัลธรรมดาสักห้ารางวัลก่อน
ก็
ห้า
รางวัล
ผมผม
รางวัล
ต้นต้น
ผมขอแค่นี้นะหลังจากนั้นให้
ได้ครับได้ครับ
ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้กำกับท่านรองผู้การ
ได้ครับ เดี๋ยว ครับ
ท่านประชาสัมพันธ์นายกอดีตนายกช่วยกันนะ
เดี๋ยวจัดให้ทุกคนครับผู้การครับ ได้ครับ ครับผมกับผู้การเป็นปฐม
อย่าใช้งานผมเยอะผม
ได้
ไม่ ก็
ได้ครับอ่ะผู้การ
อยากเอารางวัลไหนก่อนดีคะ
นะ
เอา
อ่าขอกล่องแรกเลยกล่องแรกข้างหน้าเลยเนี่ยกล่องแรกมา
ขอขอของมาก่อนขอของมาก่อนหยิบห้ารางวัลเออ
อ่าขอของมาขอของมาน้องแบงค์มาถืออุ้มมาเลยผมรางวัลของของนาย
เอาห้าชิ้นห้าชิ้นยกมาเลยห้าชิ้นเอาธรรมดาก่อนอย่าพิเศษ
อ่า รางวัลแรกรางวัลแรกมาก่อนเลยนะคะ
ผู้การหยิบมาห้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 ารางวัลครับห้าชิ้นครับ
อ่าโอ้โห
เออ
ชิ้นละเอาทีละชิ้นก็ได้ทีละชิ้น
วันนี้นะคะ
ทีละชิ้นเอาชิ้นไหนก่อนชิ้นไหนชิ้นนู้นนะ
รางวัลเราชิ้นแรกชิ้นแรกชิ้นแรกชิ้นนี้นะคะหมายเลขสิบสี่
เอาแกะเลยครับชิ้นแรกเอามาเลย
อ่ารางวัลของผู้การ
หมายเลขสิบ
อ่าน้องฝนเอารับจากของผู้การเลย
อ่ารับแล้วถ่ายภาพกันก่อนบันทึกไว้นิดนึงชิ้นแรก
เออชิ้นแรกมาเดิมเลย เอ็ม ซี
มาเลย
โอ้
โอ้โห
โห พิเศษเลยนะ
มีพิเศษด้วยอ่ะไม่ใช่ว่าเห็นในกล่องไม่เท่าไหร่นะชอบอันที่อยู่นอกกล่อง
โอ้โห
นะคะสีเทาๆเนี่ยชอบจังเลยที่อยู่นอกกล่องมา
โอ้โห อ่ะอันนี้ชิ้นที่สอง
รางวัลต่อไปรางวัลต่อไป
อ่ารางวัลต่อไปไหน
ถือว่าสละสิทธิ์เลยนะ
ใช่
มารางวัลที่สองโอ้โห
ตัวไม่อยู่อดนะใครกลับก่อนอดนะเออเอาไปเลย
มีมีแถมด้วยโอ้โหท่านผู้การมี
โอ้โห ฮะ
ดีอ่ะคือดี
แถมด้วย
ผู้การ
คือดี
ผู้การอย่าให้หมดนะเดี๋ยวค่าตัวพิธีกรไม่มี
อ่า
อายเลย
พิธีกรทิ้งงานโปกกากด้วย
ไม่ไม่เท่าไหร่ละค่ะ เป็นห่วงรางวัลสุดท้าย
ให้การน้ำมัน
อ่า
เอออ่ารางวัลต่อไปรางวัลที่สาม
รางวัลที่สามเอา มาหม้อก็มางาน
ที่ไหนเอ่ย อ๋อ
มาแล้ว
อ่า อ่ะ
อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงไหน
เรา
โอ้อยู่นู่นนะอยู่นู่นนะคะ
อ่าอ่ารับไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห มีทางด่วนไหม
เอาเร็วหน่อยเร็วหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมา
สอง
มาแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แล้ว
เอามาเออ
ตอนเดินก็ช้า
เออ
แล้วจะไปทำอะไรไวเนี่ย
ค่ะ
ขอบพระคุณครับอ่ะ
อ่ารางวัลที่สาม
โชคดี
เออต่อไปครับรางวัลต่อไป
รางวัลต่อไปกล่องไหนคะ มาพัดลมมาพัดลมพัดลม นะใครยังไม่มีแฟนนะวันนี้แจกเลย
รางวัลต่อไปนะครับ
เสียเคมอบไว้เป็นกองกลาง
รางวัลใหญ่เลย
ชื่นใจ
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่อย่าเพิ่งเก็บไว้บ้างนะ
อ่า
โอ้โหอ่ะชิ้นอันนี้ชิ้นที่เลยเหรอโอ้ยซิงเกอร์นี่เลยเหรอ
อ่า ค่ะ
อันนี้ไว้ทีหลังดีไหม
ไว้ที่ไหน
อ๋อของท่านผู้การ
มันมีอีกโอ้ยโอ้โห
อาจารย์ปุ่นสละสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
สารสิทธิ์ครับ
หาไม่สละ
อาจารย์คะอาจารย์คะอาจารย์เปลี่ยนกระดาษหรือเปล่าหนูเห็นขยำขยำเมื่อกี้อาจารย์คะ
เฮ้
เออ
เอาเอกสารมาดูก่อน
มีหลักฐานไหมอาจารย์คะ
หยิบ มันอยู่ในมือหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้พี่แป๊บนึงผมอุตส่าห์ไปเชิญมาจากวัดวัดโพกลางนะเนี่ย
กล่องสวยๆ
เออมา
อุ้มมากล่องนี้นะคะใครจะได้
เอา แกะด้วยแกะให้ด้วยเดี๋ยวแกะให้ด้วย
อ่า
เอ่ออ่ะ นัด
นะคะ
รับรางวัลจากท่านนายกนักข่าว
รับรางวัลจากท่านนายกเดี๋ยวขออีกรางวัลหนึ่งเนาะของท่านนายกอีกรางวัลหนึ่ง
ขึ้นข้างบน ครับขอสักสามรางวัล
อ่า
เดี๋ยวเกิดสามรางวัลแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นโอเคขอบพระคุณนะครับสายด่วน
มา
เอ่อ
กระเช้า
อ้าว เยมน
แหม คุณนาคุณตานะคะได้กระเช้าเลยแหม
ได้ถูกใจครับได้ของใหญ่ไม่มีรถไม่มีรถเดี๋ยวกลับไม่ได้
อ่า
โอ้
ปิดท้ายค่ะท่านนาย
ขอบคุณ ชุติมาเดี๋ยวใช่ไหม
อยู่ไหนคะ
ชุติมา สาวเมืองการ
โอ้โห
หน่อย เออสาวหน่อยโอ้ยได้กินสุกี้
ค่ะถ่ายภาพกันเลยถ่ายภาพกันเลยแหม
จากช่องแปดนะครับหน่อยช่องแปด หน่อยช่องแปดครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณ
ยินดีด้วยสำหรับผู้โชคดีแปดท่านนี้ นี
ท่านนายกคะ
่
ไม่มีตังค่าวัตถุดิบอะค่ะ
<laughs> ขอค่าน้ำค่าน้ำซุปค่าน้ำจิ้มนะ
เออเออยังไม่มีมีแต่มีแต่มีแต่หม้อยังไม่มีไม่มีหมู
เอาละค่ะ
ได้มาเท่ากัน เหมือนกันทุกทีเตรียมใจที่มีให้มันคงเข้าไว้ ขอเพียงแค่ฝันให้ไกลเราไปให้ถึงที่จุดหมาย จงมั่นใจ ที่ทำลงไปมันถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนในแนวเท่านั้นผู้ชนะ เพลงมาสักเพลง ดูมาร่วมสนุกกันนะครับ เกิดมาไม่เคยเจอใคร และฝันแล้วเธอภาพเธอคอยลอย และลงคราใดยามนอนโย ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล วัยรุ่นเต้นได้นะจ๊ะเอออ่ะ ได้แต่เพ้อ ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ แต่เดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เธอที่เธอส่งยิ้มมา ใจสัก
ใช่ไหมสมคิด อ๋อ ค่าซ่อมเบนซ์ค่าซ่อมเบนซ์
อีกหนึ่งรางวัลอีกหนึ่งรางวัล
โอ้อ่ะอีกหนึ่งรางวัลครับเอออะไรเอ่ย
อีกหนึ่งรางวัลพัดพัดลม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 
อ่าพัดลมพัดลม โอเคโอเคไม่เป็นไรผมผมอาจจะผิดพลาดข้อมูลเอามาถ่ายรูปตรงนี้เลยวิทย์มาอยู่กับพ่อเนี่ยถ่ายรูปไปด้วยโอเค
ลูกชายอยู่ไหนล่ะ
เออตรงประเด็นข่าวตรงประเด็น ตรงประเด็น
มานะคะ
ต่อไปนะบางทีท่านลองอยู่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจาก
อ่าท่านลองเดินไปทางนู้นแหละ
สวัสดีครับไม่มีปล่อยตังค์เลยเหรอ
อ่า
เพื่อนรักเอ้ย
โอ้
นี่ท่านพิภูนะครับ ท่านนายกสมาคมส่งส่งการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
มาแบกของไปเลยค่ะ
ตัวน้องเล็กเนี่ยไม่ค่อยออกเลยวันจันทร์นี่วันวัน
สวัสดี นี่สวัสดีหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
ลูกลูกลูกชายลูกชายมาอุ้มไปเลยกับลูกชาย
เออ
วัดโ
เอเชียอ่า
อ้าว
สองอังเปา
อีกสักสองเถอะ
ได้ได้จับไป
น้ำมันหนึ่งพันบาทค่าไฟเหรอ อ่าอันเดอร์เบรกก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยว
พร้อมค่าไฟ
อ๋อค่าไฟ
อ่า โอเคเดี๋ยวขอทีมงานนะคะนักดนตรีเสียง
โอเคครับขอบพระคุณครับ
ส่วนคนซักไปหาเอง
เอ อเดี๋ยวเอาแฟบไปสูงหนึ่ง
นะคนซักไปหาเองอ่าดีไม่ดี
เครื่องซักผ้าเครื่องนู้นนะเครื่องที่สี่เครื่องที่สามนู้นน่ะ
อ่า มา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 ซิงเกอร์ซิงเกอร์
นั่นน่ะเครื่องนู้น ซิงเกอร์
อ่าซิงเกอร์
อะไร
นะคะ
รับก่อนพี่จะไปดีใจกับมัน
ไม่ ที่กอดนี่คือโคตรเสียดาย
โอ้ย ใช่
อ่าเหลือเหลือเครื่องซักผ้าอีกเครื่องหนึ่ง
เดี๋ยวยังเหลือเครื่องซักผ้าเครื่องหนึ่ง หมดแล้วตอนนี้รางวัลสุดท้ายต่อไปนี้ก็เททิ้งเถอะ หมดแล้วที่เหลือกลับบ้านได้ หมดแล้วไม่มีอะไรแจกแล้ว โอ้ยรอปีหน้า หกสามนู่น หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ท่านรองผู้บังคับการ
อ่ะลองครับ
กล่าวขอบคุณเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับท่านรองกุศลนะครับ นี่เป็นตะโผใหญ่นะครับ
เอาเต้นด้วยครับเต้นด้วยแล้ว
นี่ต้องดูจังหวะด้วยนะดูจังหวะด้วยนะคะ มาเอะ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  คว้ากันให้ดี
เอาเดินนะครับเดินหน่อยถ้าไม่เดินเพลงไม่หยุด
ยังยังยังใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะ
เต้นวนก่อนครับเต้นวนก่อนครับ
ไปต่อไป
เอาพี่หนวดพี่หนวดเต้นหน่อยพี่หนวด
พี่หนวดไหวไหมพี่หนวดไหวไหม ไปเลยเดินหน้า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  ไปไปไป โปรดระวัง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  ไปเลยค่ะ อ้าวโอ้โหพี่หนวดไวมากคว้าตัว
กรรมการครับดูเลยครับ
ต้องนั่งนะคะต้องนั่งนะต้องนั่งนะอ่าต้องนั่งนะต้องนั่ง โอ้โห อ้าวรอบสองลุกค่ะลุกเอาเก้าอี้ออกเอาเก้าอี้ออก
รอบสองเอาเก้าอี้ออกอีกสามตัว
อ่าออกสามตัว
เดินหน่อยจ้าเดินหน่อยจ้าไม่เดินเลย
เอาเดินหน่อยเดินเดินหน่อยเดินหน่อยเดินด้วยเต้นด้วย
เธอก็บ่เห็นใจ เจ้ามันคนใจร้ายโอ้บ่ โอ้
ไปไปยังยังยัง ใจเย็นใจเย็น
เขาบ่ได้ฮักเขาอีหลีหลอกเขาแค่มาหลอกฝันแค่คืนเดียวเท่านั้น
ไป โอ้โห
เอากรรมการดูหน่อยครับอ่าดูหน่อยครับ
นั่งกันนั่ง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 
มาเลยค่ะมาเลยค่ะอีกสองคนครับผมอยู่ไหนฮะ มาเร็วเร็วเร็วมาใส่ก่อนเร็ว นี่
เต้นไป
อีกสองคนอยู่ไหนจ๊ะ เดินเลยจ้ะ
ดูแล้วไอ้ที่พันหนึ่งพันเมื่อกี้ใช้ไม่หมดเนี่ย
หมดแน่
หมดแน่
เอออ่ะอ่ะอ่ะ เร็วเร็วเร็วไอ้สองคนจ้ามาเร็วสาวๆเร็ว